สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับ มาดูเครื่องใช้สำนักงานทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องย่อยกระดาษนะครับ ก็ไม่เคยซ่อมเหมือนกัน ไม่รู้จะซ่อมยังไงนะครับ ก็หลักการนะครับ เราก็จะแหย่กระดาษตรงนี้ลงไป แล้วมันก็จะทำการดึงกระดาษลงไป แล้วก็ม้วนตัดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเก็บอยู่ที่ถัง ไอ้ถังที่เป็นเศษกระดาษตรงนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยสังเกตนะครับ เราเปิดฝาเครื่อง เอากระดาษออกนะครับ ไฟ power ก็ดับไปนะครับ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ระบบทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ผมไม่รู้อะไร reverse forward reverse นะครับ ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่โดยหลักการเนี่ยเท่าที่เห็นในทีวีนะครับ ตัวเองไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็แหย่กระดาษลงไปเนี่ย มันก็น่าจะกินกระดาษนะครับ ก็น่าจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ชุดเซ็นเซอร์เนี่ยน่าจะทำงานผิดพลาด หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องแกะดูข้างในแล้วครับ คราวนี้จะได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับแกะออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็มีจุดส่วนหัวนะครับ เรียกส่วนหัวแล้วกัน เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ต้องแกะต่อนะครับ คราวนี้ ว่าทำไมมันไม่ทำงาน ก็จะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็คือเวลาเราเปิด อ่า เราเสียบ เสียบฝาเข้ามานะครับ มันก็จะมาดันสวิตช์ตัวนี้ทำงาน แล้วก็ถ้าเราดูข้างในเนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ พอกระดาษลงไปบังเนี่ย มันก็เครื่องก็จะทำงาน ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวต้องดูข้างในละนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่รื้อแล้วก็ทดสอบเรียบร้อยนะครับ ทดสอบแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเซ็นเซอร์ไม่เสียนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ระบบอะไรทำงานหมดนะครับ ก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ผมก็เอากระดาษลงไปนะครับ ปึ๊ด สังเกตหลอดไฟติดนะครับ ติดยาวเลยนะครับ เอาออกนะครับ คราวนี้ ก็ดับไป ตัวนี้อีกเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งติดนะครับ เอาออกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมต่อทดลองหลอดไฟดูนะครับ ก็ใช้หลอดพ่วงกันตรงนี้นะครับ ก็ไฟก็จะวิ่งเข้า แล้วก็ผ่านสายมอเตอร์ไปแล้วก็กลับลงมาที่นิวตันนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยติดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ก็จะเห็น กระดาษมันติดอยู่นะครับ กระดาษติด แต่ว่ามันก็น่าจะมีอะไรหมุนกึดๆอะไรบ้างหน่อยๆนะครับ หรือว่ามอเตอร์เนี่ยมันมีฟิวส์อยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาการนี้ก็คือตัวชุด control นี่เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ น่าจะทำงานสั่งงานได้ หรือว่ามันมีมี cap start cap มอเตอร์ไม่ทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ลองไล่ไล่ดูอีกทีนึง โอเคครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องมอเตอร์สักเท่าไหร่นะครับ ก็เขาจะบอกว่าขาวกับดำ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้า แล้วก็ผ่าน cap start น่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง cap start นะครับ แล้วก็มีน้ำเงินเนี่ย น่าจะเป็นตัวอุณหภูมิซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกัน น่าจะทำงานได้มั้งนะครับ แล้วก็มีขดสีแดงด้วย ก็จะ ลักษณะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะขาวดำนี่ปล่อยไฟเข้ามานะครับ ก็แต่ผมวัดดูแล้วนะครับ วัดขาวกับดำวัดความต้านทานแล้วมันไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็น่าจะฟิวขาดไหมหรือว่าตัวมอเตอร์ขาด มันน่าจะมีฟิวหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยซ่อม พัดลมก็ยังไม่เคยซ่อมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดู มันจะมีกลับทางหมุนได้ด้วยมั้ง น่าจะเป็นสีแดงด้วยหรือเปล่า กลับอีกทางหมุนหนึ่งหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ อ่ะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวก็จะแกะแกะข้างในนี่ลองดูกัน ก็เราก็แกะส่วนนี้นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะมีหรือเปล่า นะครับ อลองแกะดูนะครับ ผมไม่ค่อยถูกกับมอเตอร์ด้วย มือมันไม่ค่อยนุ่มนวลนะครับทำทีไรก็ขาดทุกที ขาดก็ไม่เป็นไร ของพังแล้ว ไม่ได้ก็ ให้ช่างพันมอเตอร์ทำให้นะครับงานนี้ ลองดูเบื้องต้นก่อน ตัดลวดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเวลาค่อยๆรื้อดูนะครับ ค้นไปค้นมาก็เจอนะครับ อยู่ที่ตัว nameplate เขาก็เขียนนะครับเขาบอกว่าสีดำเนี่ยจะมีฟิวส์อยู่ จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ไว้นะครับเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปดูที่ nameplate กันนะครับ ก็จับจับดูนะครับ มันมีก้อนกลมๆอยู่น่าจะเป็นฟิวส์นะครับ ก็ผ่าเลยครับ ถ้าไม่ได้ก็ ก็ต้องพึ่งช่างพันมอเตอร์แล้วครับงานนี้ นี่เราก็มาดูครับ เจอแล้ว ฟิวส์น่าจะขาดนะครับ ตอนนี้กลายเป็นหมอผ่าตัดไปนะครับ ก็เจอเรียบร้อยนะครับเราเจอฟิวส์แล้ว นี่เลยนะครับ ตัวฟิวส์น่าจะขาด พวกนี้มันเป็นตัวต้านทานอุณหภูมินะครับ มันคงจะร้อนไอ้ตัวมอเตอร์นี่คงติดติดแล้วคงจะร้อนมากใช้กระแสร้อน ก็ขาดเรียบร้อยนะครับผมตั้งโอห์มปี๊ดนะครับ โอห์มปี๊ดก็ขาดไปนะครับ ถ้าเราวัด อีกด้านหนึ่งนะครับคราวนี้ลองดูนะ ไฟเขาจะบอกสีขาวกับสีดำ สีขาวกับสีดำนะครับสีขาวตรงนี้นะครับ กับดำด้านนี้ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ลองดู ความต้านทานมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับเราวัดผ่าน R ไป เนี่ยครับ อันนี้ก่อนเข้า R นะครับ R ตัวนี้มันขาด หลัง R ไป ก็ได้สามสิบสามโอห์ม ก็โอเคเป็นที่แน่นอนว่าฟิวส์ขาดนะครับ ก็เดี๋ยวหาฟิวส์มาต่อ นะครับเอาฟิวส์ใหม่มาใส่นะครับ ก็ก่อนเอาฟิวส์ใหม่ใส่ก็เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนจับช็อตมันก่อนนะครับ จับช็อตฟิวส์ก่อนก็ลองดูนะครับแล้วก็ปล่อยไฟเข้าไป จะหมุนไหมเนี่ยผมช็อตอย่างนี้เลยนะครับเอาปากคีบช็อต เดี๋ยวเตรียมไฟก่อนนะครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมใช้วงจรทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ต่อทั้งหมดนะครับต่อชุดเซ็นเซอร์ ให้มันทำงานได้นะครับแล้วก็ต่อไฟตรงเข้าไปนะครับ ก็ลัดวงจรลัดเซ็นเซอร์นิดหน่อยนะครับให้มันทำงานได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับคราวนี้ ผมก็จะเอากระดาษนะครับกระดาษตัวนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่าทำงานนะครับ อ่ากระดาษออกนะครับ กระดาษออกเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะหน่วงเวลาอีกนิดนึงนะครับ โอเค ก็สรุปแล้วฟิวส์ขาดนะครับ ก็รื้อตั้งแต่เริ่มต้น เช็คเซนเซอร์ เช็คมอเตอร์ แล้วก็มาฟิวส์ขาดจนได้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าประกอบเสร็จแล้วนี่จะใช้ทำงานได้ไหมนะครับ ผมก็จะหาฟิวส์มาใส่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับโอเคครับ เราก็มาลองดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเห็นแดงๆตรงนี้ก็คือไขควงนะครับ แล้วก็ใส่ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้เข้าไปนะครับ ถ้าไม่ใส่ตรงนี้มันก็ปิดฝาไม่ได้ พอดีผมไม่ได้ใส่ฝานะครับ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ใส่กระดาษเข้าไปนะครับ อ่า ลองใส่เลยนะครับ ปึ๊ด ก็กินกระดาษเรียบร้อยนะครับ กินเข้าไปนะครับ อ่า สวยงามนะครับ งานนี้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วก็ฟิวส์ขาด ฟิวส์มอเตอร์ขาดนะครับ แต่ระบบอย่างอื่นก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ ลองอีกสักแผ่นก็สนุกดีนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ สวัสดีครับ